สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-reporters หรือ Citizen Reporter ค่ะ พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ ขยะเป็นปัญหาที่เกิดจากทุกคนนะคะ และดูเหมือนว่าการจัดการจากต้นทางจะเป็นเรื่องยากค่ะ แต่ก็มีหลายพื้นที่ที่พยายามจะจัดการขยะจากภายในชุมชนของตัวเอง อย่างที่บ้านสบยาวจังหวัดน่าน ที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนเห็นคุณค่าสิ่งของทุกชิ้นก่อนนำไปทิ้ง รวมถึงร่วมกันคัดแยกขยะก่อนลงถังด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมือง C-reporters
ปัญหาขยะถือเป็นปัญหาที่ต้องมีการแก้ไข เพราะปัจจุบันนี้เราจะสังเกตได้ว่าในแต่ละพื้นที่มีการรณรงค์แก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันเป็นส่วนมาก ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะได้พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาเข้ามา ดูระบบการบริหารจัดการขยะนะครับ ของบ้านซบยาวนะครับ หมู่ที่7ตำบลเมืองจันทร์นะครับ ก็จะไปดูว่าทำไมบ้านนี้ถึงบ่มีปัญหาเรื่องขยะนะครับ ก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูนะครับ ระบบการบริหารจัดการของหมู่บ้านว่าเปิ่นเนี่ยจะได้นะครับ บ้านซบยาวหมู่ที่7ตำบลเมืองจังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน เดิมที่ยังบ่มีการบริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี แต่เมื่อมีผู้นำชุมชนและหน่วยงานภาครัฐได้เล็งเห็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงได้ร่วมกันหาแนวทางป้องกันปัญหาขยะที่จะเกิดขึ้นในชุมชน
การจัดการขยะครับก็ มี การอบรมให้ชาวบ้านให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับ การคัดแยกขยะนะครับ แต่ละอย่างละอย่างนี่จะ มีราคาหมดนะครับ ของขายได้หมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีอาจารย์ฟองจันทร์นะครับเป็นข้าราชการบำนาญครับเพิ่นก็จะนำทีมผู้สูงอายุนะครับ เก็บขยะนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับที่แต่ละหลังคาที่เพิ่นเก็บไว้นะครับอันใดที่มันบ่หนักหนาสาหัสกันก็คือเอาไปขายที่หอประชุมที่โรงเรียนนี้โรงเรียนเก่านะครับอันใดที่เป็นขวดเป็นแก้วที่มันหนักๆคือไว้ที่บ้านท่านนะครับเพิ่นจะมาเก็บเอานะครับเพิ่นจะมีรถมาเก็บ
นางฟองจันทร์จันหาร ประธานกองทุนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านซบยาว ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้มีส่วนร่วมในการเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการขยะของบ้านซบยาว ได้ให้แนวคิดและให้เจ้าบ้านได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ โดยการเปลี่ยนขยะเป็นเงิน
จะมีถุงขยะในแต่ละบ้าน ในหมู่บ้านบ้านส้มยาวจะบ่มีถังขยะอยู่นอกบ้านเลย
อ๋อ
จะมีถุงอยู่ในบ้านเป็นของตัวเก่า แล้วก็จะเก็บมาส่งขาย งบประมาณจากอบต.ค่ะกองทุนประกันสุขภาพนี่ เพราะว่าเปิ้นคิดว่าถ้าเราเก็บขยะเนี่ย มันก็จะบ่มีโรคไข้เลือดออกอย่างนี้มันก็จะหมดไปเหมือนกันนี่นะคะ เพราะว่าของพวกนี้มันก็จะมีส่วนยังเกิดโรคร้ายเหมือนกัน
นอกจากนี้ทางหน่วยงานด้านสาธารณสุขยังได้เข้ามาให้ความรู้ในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี เพื่อให้หมู่บ้านมีความสะอาดและปลอดภัยจากโรคที่อันอาจจะเกิดขึ้นจากขยะเหล่านั้นด้วย
ขยะต่างๆมันเป็นพวกแมลงวัน มันจะมาตอมมันก็ เนี่ยมันเป็นแหล่งที่แพร่เชื้อ เนี่ยคืออุจจาระร่วงได้เนาะ แล้วก็โรคอย่างอื่นแถมมันมีหลายโรคเนาะอย่างอีกอย่างหนึ่งก็พวก ถ้าเกิดอะขยะนี่ ถ้าจะเป็นกะลามะพร้าวก็ ถ้าเฮามาทิ้งจะอีป๊อบอ๋อ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ปิดฝาอีน้ำฝนเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะน้ำขัง มันก็ยากให้ยุงลายมาไข่ได้
ชุมชนบ้านสบยาวถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบที่หลายๆชุมชนซึ่งมีบริบทใกล้เคียงกันนี้ ได้เข้ามาศึกษาและนำวิธีการไปปรับใช้เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการขยะในชุมชนของท่านในโอกาสต่อไป นักข่าวพลเมืองกลุ่มอาจารย์พิเศษวิทยาลัยชุมชนน่านรายงาน
นี่เป็นอีกหนึ่งการจัดการขยะที่เริ่มจากจุดเล็กๆ อย่างในครัวเรือนค่ะ ก่อนที่จะขยายผลไปในระดับชุมชน ซึ่งหากว่าวิธีการรูปแบบนี้ถูกปรับขยายไปในหลายพื้นที่ ปัญหาขยะล้นเมืองก็ดูจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 094-976-1285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ